ค่ะวันนี้นะคะเรามาเจอกันในเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะคลื่นคำคำว่าคลื่นเนี่ยเรามักจะเจอได้ หลากหลายแบบมากเช่นคลื่นน้ำใช่ไหมเวลาน้ำทะเลเนี่ยเป็นคลื่นเราก็เรียกว่าคลื่นน้ำหรือเวลาเสียงเนี่ยการเดินทางของเสียงเราก็เรียกว่าคลื่นเสียงนะคะแต่มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าจะเป็นคลื่นน้ำหรือว่าคลื่นเสียงเนี่ยมันมักจะต้อง คือมันเป็นคลื่นกลนะที่เคลื่อนที่โดยอาศัย ตัวกลางแต่ความแตกต่างของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะมันจะไม่ต้องอาศัยตัวกลางเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราลองมองแบบเห็นภาพเลยว่า ถ้าเราไปอยู่ที่อวกาศแล้วเราตะโกนคุยกันกับเพื่อนเนี่ยไม่ว่าจะตะโกนแค่ไหนอะ เราจะได้ยินเสียงเพื่อนไหมคะ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงเนาะเพราะว่ามันมันไม่มีตัวกลางมันไม่มีอากาศมันมันไม่มีตัวที่จะขับเคลื่อนเสียงเราไปได้เลยแต่ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบอกว่าไม่ต้องอาศัยตัวกลางหมายความว่าในในอวกาศมันก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะคะอ่ะเรามาดูกัน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยประกอบด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าและ สนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้านะคะ ซึ่งเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทิศทางและสนามทั้งสองจะตั้งฉากกันและตั้งฉากกับการ ทิศทางการเคลื่อนที่อ่ะเรามาดูนะคะคลื่นตรงนี้สีแดงนี่เป็น สนามไฟฟ้า ส่วนที่เป็นแนวนอนเนี่ย ส่วนที่เป็นแนวนอนเนี่ยจะเป็นสนามแม่เหล็กเห็นไหมคะตรงเนี้ยที่เรียกว่าตั้งฉากตั้งฉากกับอะไรตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นนี่ค่ะคือทิศทางการเคลื่อนที่ตั้งฉากนี้และเส้นตรงตรงนี้เป็นการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะคะเรามาดูคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเป็นคลื่น ชนิดใดเป็นคลื่นก็คือมันเหมือนกับแสงนั่นเองเพราะว่าแสงเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ได้ถึงแม้ว่าในอวกาศเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เขียนไว้เลยว่าคือแสงชนิดหนึ่ง เคลื่อนที่จากดวงอาทิตย์ นะคะโอ้ลายมือครูใช่ไหม เราต้องจดตามครูพูดนะอย่าจดตามครูจดนะอ่านไม่ออกแน่เออ คือเออคือแสงเคลื่อนที่จากดวงอาทิตย์มาถึงโลก ผ่านทุกชั้นบรรยากาศได้เลยนะคะมาถึงมาถึงโลกเราก็เลยให้ชื่อแสงสิ่งนี้ว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เดี๋ยวจดตามนะคะอ่ะเรามาดูกัน จากที่จากการที่เขาศึกษาพบว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีอัตราเร็วคงตัวในสุญญากาศนะคะซึ่งมีค่าประมาณสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงความถี่ต่างๆแล้วก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยในคำว่าความถี่ต่างๆก็คือเดี๋ยวมันจะแบ่งแยกคลื่นอ่ะเป็นเป็นอีกหลายประเภทอีกนะคะเดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของมันด้วยเนาะซึ่งจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันขึ้นอยู่กับความยาวคลื่นนะคะเมื่อเรียงลำดับจากความถี่ต่ำไปความถี่สูงแล้วก็นะคะจะได้ดังนี้เช่นคลื่นคลื่นวิทยุคลื่นไมโครเวฟรังสีอินฟราเรดแสงที่ตาเรามองเห็นนะคะรังสีอัลตราไวโอเลตรังสี เอ็กซ์ และรังสีแกมมาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกช่วงที่มีความถี่ต่อเนื่องกันรวมแล้วเรียกว่าสเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือคลื่นทั้งหมดที่ผ่านจากจากนอกโลกเข้ามาในโลกเนี่ยเรียกว่าสเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วค่อยแบ่งแยกเป็นแต่ละคลื่นเรามาดูประโยชน์ของมันอันนี้นะคะถ้าช่วงช่วงยาวๆอย่างเงี้ยเราเรียกว่าความถี่ต่ำใช่ไหมก็ก็มันห่างแล้วมันก็ไม่ถี่แต่ถ้าตรงเนี้ยมันแบบเส้นมันแบบยึกยือเยอะๆเนี่ยนั่นก็คือความถี่สูงนั่นเองแล้วมาดูจากความถี่สูงก็คือเป็นรังสีแกมมารังสีแกมมาเนี่ยเอาไว้ทำลายเซลล์มะเร็งได้เลยเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในกระบวนการรักษาโรคมะเร็งนะคะจะมีอยู่ขั้นตอนหนึ่งที่เขาบอกว่าไปฉายแสงอ่าเขาใช้คำว่าไปฉายแสงจริงๆแล้วก็คือเป็นการที่ฉายรังสีแกมมาเนี่ยค่ะไปทำลายเซลล์นั้นๆเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไปทำลายเซลล์มะเร็งจริงๆแล้วอะค่ะรังสีเนี้ยทำลายได้ทุกเซลล์เลยเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องมีความจำเพาะว่าต้องป้องกันอย่างมากคือเซลล์เซลล์ที่โดนรังสีแกมมาเนี่ยต้องเป็นเซลล์ที่เราต้องการทำลายเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าทำลายเซลล์มะเร็งก็จริงแต่ถ้าการฉายแสงตรงนี้ไปโดนเซลล์ดีของเราที่ไม่ใช่เซลล์มะเร็งเซลล์นั้นน่ะก็ตายเหมือนกันนะคะเออจริงๆแล้วมันมันไม่ได้ทำลายแค่เซลล์มะเร็งจะบอกได้ว่ามันทำลายได้ทุกเซลล์เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นสัญลักษณ์อย่างนี้ค่ะเออเป็นพวกอะไรอ่ะเป็นพวกรังสีอ่ะที่มันทำลายเซลล์เราได้อ่ะที่ที่ที่มันไม่ดีต่อชีวิตอ่ะเราก็ไม่ควรที่จะเข้าใกล้พวกสารเคมีต่างๆที่มันมีมีสัญลักษณ์แบบนี้เนาะอ่ะต่อไปเป็นรังสี X อันนี้อันนี้เอาไว้แค่เอ็กซเรย์ดูภายในเฉยๆก็จะเห็นได้ว่าถ้าตรงไหนที่มันเป็นฝ้าขาวๆเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นโรคอย่างตรงนี้ค่ะเป็นซี่โครงของเรานะคะเป็นสีดำตรงนี้ถือว่าปกตินะแต่ถ้าตรงเนี้ยเห็นปะตรงนี้เป็นสีดำปกติแต่ตรงนี้เป็นฝ้าขาวๆแสดงว่าตรงเนี้ยอ่าก็จะเกิดโรคแหละนะคะต่อไปอัลตราไวโอเลตอันนี้เป็นเป็นรังสีที่ที่มากับแสงแดดที่เวลาโดนผิวหนังเราแล้วทำให้เรามีผิวคล้ำนั่นเองหรือดำนั่นแหละมันก็จะแบ่งเป็นอีกหรือหรือเราเรียกว่ารังสี ยู วี อะค่ะก็จะมี ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี ที่เข้ามาในโลกเราได้เนาะก็จะเป็น ยู วี เอ กับ ยู วี บี เพราะฉะนั้นเวลาเวลาที่เราซื้อครีมเนี่ยเราต้องดูด้วยนะว่าต้องป้องกันได้ทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นครีมที่แบบราคาไม่แพงมากนักเนี่ยเขาก็อาจจะแบบว่าบอกว่าป้องกัน รังสีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่อาจจะเป็นแค่รังสี ยู วี เอ แต่จริงๆแล้วในโลกเรามันก็ยังมีรังสี ยู วี บี อยู่นะคะแต่ถ้าเป็นรังสี ยู วี ซี อย่างเงี้ยก็ไม่ได้ผ่านเข้ามาได้ก็จะเป็นชั้นโอโซนที่แบบป้องกันไว้อยู่เราถึงบอกว่า อย่าอย่าทำให้โลกร้อนแล้วมันไปทำลายชั้นโอโซนนั่นเองเพราะว่า ถ้ารังสี ยู วี ซี เข้ามาเนี่ยแค่โดนผิวหนังเราปุ๊บเนี่ยผิวหนังเราก็จะแบบไหม้เป็นแผลไปได้เลยแต่ว่าตอนเนี้ยโลกเรายังไม่มีนะคะเออ อ่ะแล้วก็ความถี่ต่อไปก็จะเป็นแสงปกติทั่วไปนะคะก็อาจจะทำให้ผิวหนังเราดำได้แต่ว่าไม่ได้แบบทำให้เกิด เป็นโรคเป็นมะเร็งผิวหนังอะไรได้ขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าเป็นพวกเนี้ยรังสี ยู วี ก็จะเป็นมะเร็งผิวหนังได้นะคะอ่ะพวกอินฟราเรดใช้ควบคุมการทำงานจากระยะไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า อ่ารังสีพวกเนี้ยถ้าเป็นไกลๆเนาะเขาจะใช้เป็นแบบอินฟราเรดเช่นแบบ ในเรืออย่างเงี้ยในเรือที่แบบว่าคลื่นสัญญาณอาจจะขาดหายได้เพราะว่าอยู่กลางทะเลเขาก็จะใช้คลื่น อินฟราเรดในการติดต่อกันนะคะคลื่นไมโครเวฟเป็นสื่อสาร โทรคมนาคมนะคะเป็นเรดาร์ต่างๆนี่เป็นคลื่นเครื่องไมโครเวฟด้วยตั้งชื่อตัวตัวเลย เออก็จะเป็นตามนี้อันนี้คลื่นวิทยุนะคะ แล้วก็คลื่นวิทยุของเราก็จะมีทั้ง เอ เอ็ม และ เอฟ เอ็ม เดี๋ยวเราจะได้มาเห็นความแตกต่างว่า เอ เอ็ม และ เอฟ เอ็ม มันเป็นยังไงเนาะค่ะ อ่ะเขาบอกว่าการผสมสัญญาณคลื่น เสียงการผสมสัญญาณเสียงกับคลื่นวิทยุเนี่ยมีอยู่สองระบบก็คือ เอ เอ็ม และ เอฟ เอ็ม นะคะการผสมคลื่น เอ เอ็ม เนี่ย แอมพลิจูดของคลื่นพาหะ จะเปลี่ยนแปลงตามคลื่นเสียงส่วนความถี่ของคลื่นพาหะเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงโดยส่งกระจายความถี่ ห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์นะคะส่วนการผสมของคลื่น เอฟ เอ็ม แอมพลิจูดของคลื่นพาหะเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงแต่ความถี่ของคลื่นพาหะเปลี่ยนแปลงจะมีความสลับกันเล็กน้อยนะคะส่งกระจายเสียงความถี่ที่ แปดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์ นะเพราะฉะนั้น เอ เอ็ม จะถ้าดูจากตัวเลขก็รู้เลยว่า เอ เอ็ม จะ ส่งสัญญาณคลื่นได้ไกลกว่านั่นเอง นี่เราก็มาดูนะคะอันนี้คลื่นวิทยุก็จะเป็น แบบนี้เนาะ คลื่นวิทยุเป็นแบบความถี่ปกตินะคะแต่ความแตกต่างของ คลื่น เอ เอ็ม และ เอฟ เอ็ม ถ้าเป็นแบบ เอ เอ็ม ก็จะเป็นแบบสูงต่ำแบบนี้แตกต่างกันนะคะแต่ถ้า เอฟ เอ็ม จะแตกต่างที่ว่าเห็นไหมตรงนี้ถี่ๆแล้วก็ตรงนี้ อาจจะเป็นแบบความถี่ไม่มากความถี่น้อยความถี่มากอย่างนี้แต่นี้จะเป็นสูงสูงต่ำแบบนี้นะคะ ไปดู สถานีวิทยุ Green Wave นะคะสถานีแล้วเราเราลองทำแบบ สถานีวิทยุ Green Wave ส่งกระจายคลื่นด้วยความถี่ หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์จะมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้นะคะเราจะใช้สูตรนี้ค่ะ V เท่ากับ S ส่วน T คูณไหม ซึ่งมันเป็นอะไร มันเป็นสูตรอะไรคะ V เป็นสูตรการหา การหาความเร็วนั่นเอง ปกติอ่ะความเร็วเท่ากับระยะทางส่วนด้วยเวลา แต่ระยะทางตรงนี้คืออะไร ซึ่งตัวนี้มันเป็นเกี่ยวกับคลื่นเนาะ เราจะบอกว่ามันเป็น v เท่ากับ lambda ส่วนด้วย t นะคะ หรือเท่ากับความถี่ f lambda ก็คือความถี่กับกับ lambda นะคะ เรามาดู lambda คือความยาวคลื่นนะคะ f คือความถี่ เพราะฉะนั้นเรามาดูจากโจทย์ข้อนี้ ความถี่อันนี้คือค่า f จะมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ ความยาวคลื่นก็คือต้องการถามหา lambda เพราะฉะนั้นจากสูตรนี้เราก็ใช้อันนี้ได้เลยว่า v เท่ากับ f lambda แต่ถ้าเขาต้องการถามหา lambda นะคะ เราก็ย้าย f จากคูณไปเป็นหารก็เลยได้ v ส่วนด้วย f แล้วก็แทนค่าลงไป v คืออะไร นี่ไง นี่ นี่เขาบอกว่า เห็นไหมคะ มีอัตราเร็ว อัตราเร็วนี่ค่า v ค่ะ สามคูณสิบ ยกกำลังแปดเมตรต่อวินาที แล้วก็ตรงนี้มาแทนค่าได้เลยว่า สามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาที ส่วนด้วยความถี่ ความถี่คือ หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เมกะเฮิรตซ์ต้องเปลี่ยนเป็นเฮิรตซ์นั่นก็คือคูณด้วยสิบยกกำลังหกนะคะ วินาทีเป็นหนึ่งส่วนวินาทีอย่างนี้ อืม ก็เป็น s ตัด s ไปนะคะ อ่ะครูคิด ครูก็คิดเลขเร็วมาก กดเครื่องคิดเลขนั่นเองค่ะ เนาะ ก็จะได้ สองจุดแปดหนึ่งหก เมตรนะคะ นักเรียนลองลองกดเครื่องคิดเลขดูก่อนนะคะ เวลาที่ครูทำแบบฝึกหัดเนี่ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งเชื่อครูนะ ลองกดลองกดให้มันได้เลขตามนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเรากดผิดเนี่ย แล้วแล้วเราไปลองทำในห้องสอบเลยอะเราอาจจะไม่ได้เลขนี้ เช่นแบบอันเนี้ย แล้วก็กดสามคูณสิบยกกำลังแปดส่วนด้วย หนึ่งร้อยหกจุดห้าคูณสิบกำลังหก แต่ถ้าเราบอกว่า อ๋อ เดี๋ยวเอาสามมาตัดหนึ่งร้อยหกก่อน อะไรอย่างเงี้ย มันมันอาจจะแบบได้เลขที่มันไม่เท่ากัน เราลองกดก่อนนะคะ ว่าเลขแบบเนี้ยต้องกดยังไงเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ คลื่นวิทยุในช่วงความถี่ต่ำถึงปานกลางเนี่ยสามารถสะท้อนที่บรรยากาศชั้นไอโอโนสเฟียร์ จำกันได้ไหมคะว่าไอโอโนสเฟียร์มีความสำคัญอย่างไร อ่า นะคะ ซึ่งจะอยู่สูงจากผิวโลกประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร ทำให้สามารถ ทำให้สามารถใช้คลื่นวิทยุเนี่ยในการติดต่อสื่อสารกับสถานีที่อยู่ไกลได้ เพราะฉะนั้นชั้นเนี้ยค่ะ ถ้าถ้านักเรียนที่พอยังจำได้ในการเรียนเรื่องชั้นบรรยากาศไปเนาะ มันจะเป็นชั้นที่เวลาดาวเทียมอะค่ะ โคจรเนี่ยก็จะโคจรอยู่ในชั้นนี้ เพราะจะได้รับสัญญาณวิทยุ แล้วก็ส่งต่อมาบอกที่สถานีเนี่ยได้อย่างชัดเจนนะคะ แต่สำหรับคลื่นวิทยุระบบ เอฟ เอ็ม ซึ่งมีความถี่สูงกว่าเนี่ยคลื่นจะทะลุผ่านชั้นไอโอโนสเฟียร์ไปได้เลยนะคะ จึงใช้การติดต่อกับยานอวกาศที่เดินทางไปไกลนอกโลกได้ดังนั้นการรับคลื่นวิทยุในระบบ เอฟ เอ็ม บนพื้นโลกเนี่ย จึงรับได้เฉพาะคลื่นที่แผ่กระจายจากสายอากาศของเครื่องส่งตรงมายังเครื่องรับวิทยุของเราจึงรับสัญญาณ ได้ไม่ไกลมากและก็ต้องเป็น เอฟ เอ็ม เท่านั้น เรามาดู สมมตินะคะตรงเนี้ย เป็นแบบเปลือกโลกอะเปลือกโลกของเรา เปลือกโลกนั่นก็คือพื้นโลกที่เรายืนอยู่อะค่ะตรงนี้ครูตั้งสัญญาณ ตั้งเสาสัญญาณไว้อย่างนี้นะคะอันนี้เป็นคลื่น เอ เอ็ม อ่ะตรงนี้เป็นชั้น I I O Nosphere I O Nosphere แล้วแต่คนจะอ่านเนาะ Ionosphere นะคะคลื่นอันเนี้ยมันจะมันจะเคลื่อนที่แบบนี้ ปึ้งสะท้อนที่ Ionosphere แล้วก็ สะท้อนกลับมาเพราะฉะนั้นตรงนี้มีคนยืนอยู่ นะคะมีคนยืนอยู่ก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าอย่างนี้อ่ะ ก็จะมาถึงตรงนี้คนตรงนี้ก็จะได้ยินเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นถ้าเป็น เอ เอ็ม เห็นไหมมันจะ ไปได้ไกลคราวนี้เรามาดูของ เอฟ เอ็ม ครูเปลี่ยนสีหมึกก่อนนะ ถ้าเป็น เอฟ เอ็ม เอาสัญญาตรงไหนอ่ะตั้งเสาสัญญาตรงนี้ข้างกันเลย แต่ถ้า เอฟ เอ็ม เนี่ยคลื่นจะเป็นการกระจายไปแบบนี้ค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้น เวลาที่มันกระจายเนี่ยคนที่อยู่ใกล้เสา เอฟ เอ็ม เนี่ยตรงเนี้ย ก็จะได้ยินชัดเจนเพราะมันมีความถี่มาก แต่พออยู่ประมาณสักตรงเนี้ยค่ะความถี่มันเริ่มแบบจางและความถี่มันน้อยลงและก็จะได้ยินเสียงค่อยแต่ว่า ตรงเนี้ยมันก็จะกระจายเสียงไปเรื่อยๆสามารถไปถึงชั้นอวกาศไปถึงแบบ ไปถึงดาวเทียมได้เลย นะคะว่าเออเหมือนอยู่นะ อยู่นะจ๊ะ มีปากด้วย เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนาะก็ให้ความสำคัญตรงที่ว่า เอ เอ็ม จะส่งสัญญาณคลื่นได้แบบไกลแต่ถ้า เอฟ เอ็ม เนี่ย จะเป็นแนวแบบแนวดิ่งที่ส่งไปถึงนอกโลกเลยนะคะแต่ถ้า เอ เอ็ม จะเป็น จะเป็นในโลกในในชั้นบรรยากาศที่คนเราอยู่กันอ่ะ อืมแต่เป็นพื้นที่ได้ไกลเป็นแนวนอนนะ เขาบอกอีกว่าคลื่นเป็นช่วงคลื่นเป็นพลังงานที่มีอยู่ในธรรมชาติและมีมนุษย์ ผลิตขึ้นได้ มีความสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันและการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์การทำความเข้าใจเกี่ยวกับสมบัติ และการใช้ประโยชน์ของคลื่นจะช่วยให้มนุษย์และสิ่งแวดล้อมเนี่ยดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนและสมดุลทำให้นำมาใช้งานได้อย่างปลอดภัยต่อตนเองและสิ่งแวดล้อม ก็ มีเท่านี้นะคะเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเดี๋ยวเราจะไปเน้นอีกทีหนึ่งตอนเนื้อหาแบบที่เป็นม.ปลายเป็นวิทย์คณิตเนาะวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ